สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้ก็ผมอยู่ที่ตลาดเมืองทองเหมือนเดิมนะครับ มาวันที่สองแล้ว ก็วันนี้ผมจะมาซื้อเป็นส้มอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าจะเอาไปสองอย่างคือ พันธุ์สีทองกับพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ ตรงที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ สายน้ำผึ้งเบอร์เล็กนะครับ เบอร์เล็ก นี่นะครับ เบอร์สาม เบอร์เล็กหน่อย ตัวนี้เป็น สอง เอ นะครับ ตัวตัวถูก เบอร์นี้เป็นตัวถูก แต่ว่าผมแกะชิมนะครับ นี่สีแบบฉ่ำมาก แล้วก็รสชาติแบบสุดยอดเลย อร่อยกลมกล่อมมากนะครับ หวานเปรี้ยวนิดๆนะครับ อร่อยมากเลย มีตัวสวยนะครับ นี่เบอร์สามเหมือนกัน แต่เป็นเบอร์ สาม เอ นะครับ ตัวสวย อันนี้เป็น สอง เอ เบอร์เดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละเกรด ตัวนี้เบอร์นี้ สิบเจ็ด บาทนะครับ ชิมแล้วอร่อยมาก แต่ว่าผมจะไปเอาตัวสีทองด้วยนะครับ สีทองมันจะถูกเบอร์เบอร์โตนะครับ เบอร์สี่หรือเบอร์ห้า เบอร์ห้าเนาะ เบอร์ห้า ป้าเขาบอก สิบหก บาท ก็มันจะลูกใหญ่กว่านะครับ หวานเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่หวานเปรี้ยวนะ หวานไปทางจืดนะครับ โอเค ได้แล้ว หกลังนะครับ เป็นเบอร์เบอร์ถูก สายน้ำผึ้งเบอร์ถูก ถูกแต่อร่อยนะครับ บอกเลยชิมแล้ว ก็ประมาณนี้ ลูกจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ผมก็ยกยกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ได้ รสชาติแบบอร่อยมากเลย ก็ เดี๋ยวไปเอาตัวสีทองนะครับ ตัวนี้เอาไว้ก่อน หกตะกร้า หกลัง เดี๋ยวไปดูสีทองฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น ลืมบอกนะครับ ตรงนี้เป็นร้านโชคทิพรัตน์ ร้านเดิมของเราแหละนะครับ ของลงใหม่ทุกวันผมก็เลยชอบนะครับ ชอบตรงที่ลงของใหม่ทุกวันแหละ ไป เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน อันนี้เป็นสีทองนะครับ เรา เราก็ชิมสายน้ำผึ้งแล้วมาแกะสีทองด้วย ก็เหลือเบอร์ห้าสอง เอ นะครับ ก็เหลืออยู่หก หกลัง ผมก็จะเอาไปเลยหกลัง เหลือแค่นิดเดียวเอง
หวาน
แล้วก็จะคิดว่ามันไม่พอผมก็จะเอาเบอร์เบอร์สี่ไปด้วยนะครับ เป็นไง
หวาน
หวาน ดูจากสี ดูจากสีนะครับ ฉ่ำดี มีเสียงดังขออภัยด้วยนะครับ เขากำลังลงของเลย นี่นะครับ ลงของรถสิบล้อ มาใหม่ๆนะครับ เพิ่งจะลง นี่ กำลังลงกันเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยยังลงไม่เสร็จ แต่ว่าเบอร์ห้าสอง เอ หมดแล้ว เหลือหกตะกร้าสุดท้าย ผมก็เอาไปเลย จ่ายตังค์แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอขึ้นของกลับบ้านกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ซื้อแค่ร้านนี้ร้านเดียว เอาแค่ส้มอย่างเดียวเลยนะครับ เอาแค่ส้ม แต่มีสองสายพันธุ์ ก็ขายอย่างเดียว ดูสิ มันจะกำไรงามไหม บางคนไม่กล้าขายของอย่างเดียวนะครับ แต่ผมว่าขายอย่างเดียวมันก็ขายดีเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นของครบแล้วนะครับ ขับรถมาขึ้นของที่หน้าร้านเลย เพราะว่าซื้อของแค่เจ้าเดียว นี่นะครับ ส้มของเราสวยๆ เดี๋ยวกลับไปขายกันนะครับ ไปขึ้นของเสร็จแล้วเช็คของครบแล้วก็กลับบ้านกันได้นะครับ บางทีคนเอาของไปส่งแล้วก็ต้องเช็คของด้วยนะครับ ว่ามาครบหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะสับสนกับเจ้าอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละวันเขาลูกค้าเขาเยอะนะครับ ต้องเข้าใจด้วย ผมก็ได้ตามของอยู่ทุกรอบนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าตามของไม่ครบนะ ตามเช็คนะครับ ตามเช็คทุกรอบ ก็วันนี้ขึ้นของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้ผมตั้งร้านที่หน้าบ้านนะครับ ขายอยู่หน้าบ้านเก๋ก็โพสต์ลง Facebook นะครับ รับออเดอร์ อันนี้ก็เอามาเทส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งโชว์ด้วย อยู่ท้ายรถก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ยังเอามาไม่หมด ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ พันธุ์สีทอง ฝั่งนี้สีทองนะครับ ยังขายยี่สิบห้าอยู่เหมือนเดิม อันนี้เป็นแอปเปิลที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ แล้วก็ส้มซาถังแทบไม่ได้ขายเลยนะครับ เมื่อวานสู้สีทองไม่ได้ สีทองขายดีกว่า ขายง่ายนะครับ ลูกค้าชิมแล้วมันก็โอเคนะครับ มัน มันหวานไม่สู้สายน้ำผึ้ง แต่ว่ามันราคาถูกกว่านะครับ ลูกค้าส่วนมากก็เอาแต่ตัวนี้นะครับ ตัวซาถังขายไม่ออก อันนี้พูดตรงๆนะครับ ซาถังขายไม่ออก แล้วก็วันนี้ผมเอาสายน้ำผึ้งมาด้วย ยังขายดีสู้สีทองไม่ได้ แต่ก็พอขายได้นะครับ ลูกค้าชิมแล้วมันก็อร่อยนะ นี่สีฉ่ำๆเลยนะครับ อร่อย ตัวนี้อร่อยมาก แต่ว่าลูกเขาไม่ค่อยสวยนะครับ ลูกเขามันจะเล็กกว่า ก็อย่างที่เห็นนะครับ เทียบกับส้มจีนเนี่ย <laughs> มันพอๆกันเลย แยกกันแทบไม่ออก ก็โตกว่ามะนาวนิดหน่อย <laughs> จริงๆมันลูกเท่ามะนาวแป้นแล้วนะครับ ลูกที่มันโตๆอ่ะ เท่ากันเลย ก็ลูกไม่ค่อยสวย ลูกเล็กนะครับ แต่ว่ารสชาติดีมาก ผมชิมแล้วผมอร่อยนะครับ ผมก็เลยเอามา อันไหนที่ชิมแล้วผมชอบ ผมก็เอามาขายนะครับ อันไหนชิมแล้วไม่ชอบก็ไม่เอามา ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าตอนเย็นเนี่ยจะหมดเยอะไหม วันนี้ขายหน้าบ้านทั้งวันนะครับ ลองดู ก็หน้าบ้านไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ย ซอยหมู่บ้านธรรมดาเลย ธรรมดามากๆถ้าผมขายดีทุกคนก็ต้องขายได้ใช่ไหมโอเคครับหายไปนานเลยนะครับก็จากวันแรกที่ผมตั้งขายหน้าบ้านวันแรกได้เก้าร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ตั้งขายอีกวันที่สองได้หกร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็เมื่อวาน ภรรยาผมเอาเอาไปขับรถขายนะครับไปคนเดียวด้วยทำยอดได้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สี่นะครับ ก็ลืมบอกเมื่อวานผมได้กำไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็วันนี้ขายเอากำไรแล้วก็มีเมื่อเช้าผมไปเอาตัวนี้มา เป็นส้มซาถังนะครับตัวนี้หวานมากแต่ว่าเป็นเบอร์เล็กนะครับ ลูกเล็ก เนี่ยนะครับลูกเล็ก ลูกเท่ามะนาวนะครับก็ ตะกร้าละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทผมก็ เอามาสิบกว่าตะกร้านะครับ ก็มีลงทุนแค่ตัวนี้นะครับตัวเดียวที่เหลือคือขายเอาเอากำไรนะครับ อันนี้ก็เหลืออยู่ตรงนี้สองลังนะครับตรงนู้นอีกหนึ่งลังผมไม่ได้เทหมดผมกลัว ไม้มันหักนะครับ <laughs> กลัวไม้ข้างล่างมันหัก ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวช่วงเย็นๆมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับ เนี่ยนะครับเพิ่งจะตั้งร้านนะครับตอนนี้ผมกลับมาขายตรงข้างสถานีตำรวจอำเภอพนานิคมเหมือนเดิมแล้วนะครับน่าจะมาขายทุกวันแล้วนะครับมาเรียกลูกค้า ก่อนที่เราจะเริ่มขายทุเรียนกันนะครับ ก็ตั้งร้านประมาณนี้ครับมีแค่นิดเดียวมีของแค่นิดเดียวนะครับมีแค่ส้ม ส้มล้วนๆแต่ว่าส้มคนละอย่างนะครับสีทองนะครับผมขายยี่โลละยี่สิบห้าแล้วก็สายน้ำผึ้งเหลือนิดเดียวนะครับก็จะขายโลละยี่สิบห้าเหมือนกัน เพราะว่าต้นทุนมาต่างต่างกันแค่หนึ่งบาทนะครับแต่ว่าลูกเขาจะต่างกันมากนะครับตัวนี้เบอร์ห้าตัวนั้นเบอร์สามนะครับลูกจะต่างกันมากแต่ว่าราคาไล่เลี่ยกันขายราคาเดียวกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็ขายไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีของเติมนะครับสายน้ำผึ้งหมดแล้วหมดเลย ส่วนซาถังยังมีเติมอยู่นะครับเมื่อกี้ผมเติมไปแล้วหนึ่งลัง แล้วก็ตัวนี้ ก็ขายไปเกือบเกือบครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเติมลังสุดท้ายนะครับโอเคเติมลังสุดท้ายอันนี้ก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่ ก็สวยอยู่นะตัวนี้เบอร์ห้านะครับลูกกำลังดีเลย ก็มีโอกาสได้ถ่ายนะครับ ลูกค้ามาซื้อส้ม ที่ผ่านมาไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> โอเค ลูกค้ามาซื้อพอดีนะครับลูกค้าเข้าอีกแล้ว ก็จะพยายามทยอยถ่ายให้ได้นะครับถ้ามีโอกาสถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ายุ่งๆจริงๆผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆผมถ่ายได้นะครับ ก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศตอนขายด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่อยากจะขายผลไม้แต่ไม่กล้าตัดสินใจนะครับก็ไม่ได้ขายดีขนาดนั้นแต่ก็มาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็ใครที่ขายริมทางเงียบๆก็ใจเย็นๆนะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ขายขายดีพอประมาณนะครับ ส้มสายน้ำผึ้งหมดแล้ว เหลือแต่สีทองนะครับ เหลือประมาณลังกว่าๆนะครับ แล้วก็ตัวที่ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เป็นตัวนี้นะครับ ส้มซาถังผมขายโลละสามสิบห้าแล้วนะครับ เมื่อเช้าขายสี่สิบ ก็ยังไม่หมดนะครับ ผมชิมดูมันก็หวานดีนะครับ แต่ก่อนมันขายดีมากนะครับตัวนี้ แต่ว่ามาปีนี้นะครับ ขายไม่ค่อยดีเลย ก็ไม่เป็นไร เราเอามาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็รอบต่อไปเราจะเอาสีทองกับสายน้ำผึ้งนะครับ ก็ลูกค้าเข้าร้านพอดี ใช่ไหม ลูกค้าเข้าใช่ไหม <laughs> นะครับ ลูกค้าเข้าแล้วครับ ลูกค้าเข้าแล้ว เอาสองโลนะครับ ก็ปิดท้ายวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปบ้าน ผมจะไปนับตังค์ดูนะครับ แล้วก็จะมาบอกในท้ายคลิปนะครับว่ารอบนี้ขายได้กำไรเท่าไหร่นะครับ
มาครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็เงินทุนของเราในรอบนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมลงทุนไป เจ็ดพันแปดสิบ บาทนะครับ ก็ที่ผมขายวันแรกเนี่ยนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ วันที่สอง หกร้อยยี่สิบ แล้วก็วันที่สามนะครับ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็มาเมื่อวานนะครับ ผมก็นับรวมกันหมดเลย ก็จะได้ จะได้เงินขายอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้คือเงินขายรวมแล้วนะครับ แล้วก็หัก หักต้นทุนเหลือนะครับ เหลือกำไร สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็โดยประมาณนะครับ อันนี้แฟนผมจะเขียนแบบงงๆนิดนึง <laughs> คนอื่นอาจจะดูไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เรารอบนี้เราได้กำไร สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ใช้เวลาขายอยู่ สาม วันนะครับ สามถึงสี่ วัน ก็ทำไมถึงขายนาน ผมก็ไม่ได้ไปขายที่ ที่เดิมนะครับ ตั้งแต่ที่แรกผมมาขายอยู่หน้าบ้านเก๋เขา ก็อย่างที่รู้นะครับ มันเป็นซอยหมู่บ้านธรรมดา ขายทำยอดได้หลักร้อยนะครับ ผมให้เก๋เข้าไปขายหมู่บ้านของคุณย่าเขานะครับ ก็ขับรถรอบอ้อมหมู่บ้านนะครับ ขายได้ สี่พันเก้าร้อย แล้วก็วัน วันสุดท้ายคือไปขายที่อำเภอพันนานะครับ ก็ทำยอดได้ สองพันแปดร้อย นะครับ ประมาณนี้แหละ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ก็ฟันกำไรไป สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ